วันนี้นะ popklin นะจะมาเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่ชอบแต่งตัวเซ็กซี่นะไม่ใช่ว่าผู้หญิงที่ชอบแต่งตัวเซ็กซี่อ่ะจะต้องโรริกโรริกหาผู้ชายอย่างเดียวนะคะมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่เสมอไปทุกคนนะคะเองเราอ่ะเราชอบแต่งตัวเซ็กซี่ใช่ไหมเราชอบใส่สายเดี่ยวใส่เกาะอกอะไรเงี้ยแต่เราไม่ชอบไปวิ่งไล่จับผู้ชายเราก็ไม่ชอบโรริกโรริกหาผู้ชายเราก็ไม่ได้แบบว่าจะแบบกระซ่านหาผู้ชายนะคะเราชอบแต่งของเราเพราะว่ามันสวยงามนะผู้หญิงทุกคนนะชอบความสวยงามแล้วก็เซ็กซี่ ก็แบบดูเฉี่ยวดูแบบ อินเตอร์ดูสมัยใหม่ดูทันสมัยนะคะไม่ใช่ว่าคนที่แต่งตัวเซ็กซี่จะต้อง อย่างนั้นเสมอไปนะคะเข้าใจสมัยเนาะอันนี้ก็เป็นตัวแทนของผู้หญิงที่ชอบแต่งตัวเซ็กซี่เนาะ คิดใหม่คิดใหม่อย่าเหมาอย่าเหมาอย่าเหมารวม มันไม่ได้เป็นเหมือนกันทุกคน เนาะ1 นาทีละ